ทุกคนอย่าลืมเข้าแฟนเพจของผมด้วยนะครับ โอเค โอเคตากล้องตอนนี้ฉันอ่านบทเสร็จแล้ว โอเคไดมอนด์ฉันตั้งกล้องเสร็จแล้ว เตรียมตัวพูดได้เลย โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมไดมอนด์นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกทุกคนว่าไม่มีใครเข้าแฟนเพจผมเลย ซึ่ง โอเค ผมจะบอกว่าอาจจะไม่มีใครรู้ว่าผมมีแฟนเพจก็ได้ ซึ่งไม่เป็นไร แฟนเพจอยู่ที่ลิงก์นะครับ โอเค บอกว่าวันนี้วันที่ 20 สิงหาเนี่ยเป็นวันเกิดของผมนะครับตากล้องมาอยู่ในกล้องด้วยกันสิ โอเค <laughs> เตรียมหมวกมาซะพร้อมเลย โอเคมาแล้วไดมอนด์โอเคฉันขอถอดหมวกได้ไหมโอเค เสร็จยังตากล้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บนึง โอเคเสร็จแล้ว โอเค เย้ วันนี้มันเกิดฉัน โอเคสำหรับคนที่ไม่รู้นะว่าเข้าแฟนเพจยังไง ผมก็จะสอนนะ กดเข้าไปตรงคำอธิบายนะ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ กดเลยนะครับแล้วมันจะเด้งเข้าไปที่เพจของ Facebook ซึ่งเป็นแฟนเพจของผมเอง ซึ่งถ้าเกิดคุณต้องการเข้าแฟนเพจของผมบน Facebook ก็พยายามคัดลอกชื่อแฟนเพจแล้วก็ไปลงบนกลุ่ม Facebook เอานะครับ แล้วผมก็อาจจะลงแทนชุมชนด้วยเพราะผมยังไม่มีชุมชน บ๊ายบาย ว่าลิงก์นี้เนี่ยมีทุกคลิปนะครับ โอเคบาย